สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ทูตรัศม์เผย ทุกพรรคก็มีสมาชิกที่เคยเป็นฝ่ายเผด็จการ จะรังเกียจอะไรกันนักหนา เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ทูตนอกแถว รัศม์ ชาลีจันทร์ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงเรื่องสถานการณ์การเมืองตอนนี้ ที่มีข่าวเรื่องนักการเมืองเดินทางไปหานายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ฮ่องกงว่า สืบเนื่องจากข่าวคุณธนาธรบินไปฮ่องกงเพื่อพบกับคุณทักษิณ ทุกวันนี้มันเหมือนกับว่าพวกเราทุกคนต่างถือชุดความจริงกันอยู่ชุดหนึ่ง ที่เราเชื่อว่ามันคือความจริง อยู่ในใจและมือด้วยกันทั้งสิ้น คล้ายๆกับการเล่นไพ่ที่เราไม่รู้ว่าคนอื่นถืออะไร ปัญหาคือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าชุดความจริงของเรานั้น มันจริง มันถูก มันดี กว่าของคนอื่นแค่ไหน หรือจริงๆแล้วที่ถืออยู่ในมือเราทุกคน อาจเป็นความจริงแค่เพียงบางส่วน ที่ไม่มีใครมีความจริงของแท้ทั้งหมดเลย ส่วนตัวผมไม่ได้คาดหวังอะไรนัก ไม่ได้มีความฝันอันสดสวยหรูหรา ขอแค่ให้ได้รัฐบาลที่มีความสามารถ มีประสิทธิภาพ ในการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าไปได้ด้วยดีก็พอแล้ว โดยจะว่าไปทุกพรรคการเมืองตอนนี้ ก็ล้วนผ่านการเลือกตั้งมาตามระบอบประชาธิปไตย เป็นตัวแทนของประชาชนกันทั้งสิ้น และจริงๆก็เห็นแทบทุกพรรคมีสมาชิกและผู้สนับสนุนที่เคยเป็นฝ่ายเผด็จการ เชียร์เผด็จการ ไปเป่านกหวีดกันมาเยอะแยะ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องรังเกียจรังงอนอะไรกันนักหนา ดูแล้วก็พอๆกันนั่นแหละ ผมว่านะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ